Commart Summer Sale 2012 เปิดดินแดนแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัยกับหลากหลายกิจกรรมโดนใจ มาร่วมช็อปไปยิ้มไปกับสินค้าไอทีราคาพิเศษ และเมื่อช็อปครบทุก 3,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรถนิสสันมาร์ช iPhone 4S และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ ช็อปสำราญแลนด์แดนไอที Commart Summer Sale 2012 22-25 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดย ARIP
ผมมีข่าวดีจะมาบอกผ่านทางคุณทอมคุณสุพล Cyber Lounge แห่งนี้นี่มีบริการอะไรครับผม
โอ้ก็ทางศูนย์สิริกิติ์นะครับ เราก็อยากให้มั่นใจ ว่าเมื่อคนมา ใช้บริการหรือสัมผัสกับศูนย์สิริกิติ์แล้วเนี่ยเขาได้เทคโนโลยีที่ดีที่สุด
ครับ
งานแน่นอน Cyber Lounge หรือว่า Service ที่ศูนย์สิริกิติ์ offer ให้เนี่ยคือ Wi-Fi นะครับ
ครับ
ที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือคุณเดินเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะมาทำงานที่นี่เลยก็ได้
ครับ
นะครับคุณจะมาอย่าเราแนะนำนะว่าเวลาคุณมาช้อปปิ้งที่เนี่ยใช่ไหมครับก่อนที่จะซื้อของอะไรที่ Commart เนี่ย ก็เข้าไปใน Wi-Fi ซะก่อนเพื่อจะได้ไปดูว่าราคาที่คุณจะได้จาก Commart เนี่ยเป็นราคาที่ถูกหรือดีจริงหรือเปล่า
เปิดเว็บไซต์ของบริษัทนี้ เว็บไซต์บริษัทนี้ อือฮึ
นะครับนอกจากนั้นเองก็อย่างที่บอกเนี่ย เรามี Data Center นะครับที่เนี่ยสำหรับธุรกิจนะ
เฮ้ย Data Center มาอยู่คือ Data Center เนี่ยอธิบายให้เข้าใจก่อน Data Center คืออะไรครับคุณตอม
จริงๆแล้วคือถ้าพูดกันง่ายๆครับคือคอนโดสำหรับคอมคุณน่ะข้อมูลคุณน่ะใช่ไหมคือ
ฮะ
หลายๆบริษัทนะครับอาจจะถูกการกระทบจากน้ำท่วมใช่ไหมครับปีที่แล้วเนี่ยทางศูนย์สิริกิติ์กับทางบริษัทเราเนี่ยก็ได้ตัดสินใจขึ้นมาว่าเราน่าจะมีที่
ครับ
ที่ให้ความปลอดภัยกับข้อมูลคุณมากที่สุด
อ่าโอเค
ทางศูนย์สิริกิติ์กับเราก็เลยตัดสินใจมาสร้าง Data Center ที่เนี่ย
อือฮึ
นะคือคอนโดสำหรับข้อมูลเนี่ย
ครับ
ที่ปลอดภัยที่สุด 24/7 นะครับไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม
อืม
นะ อินเทอร์เน็ต speed เร็วที่สุด
ผมได้ข่าวว่า Data Center ของที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากจะมีความปลอดภัยสูงแล้วเนี่ยทางเลือกของผู้มาใช้บริการนั้น ยังสามารถที่จะ choice ของเป็นของเราที่จะเลือก provider ด้วย
ใช่เพราะเราเป็นตัวกลางไง
เป็นตัวกลางยังไง อธิบายให้ฟังนะ
อาทิตย์ถ้าตอนนี้คุณไปฝากของไว้กับ Data Center ของ TOT ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณก็ต้องใช้ท่อของ TOT
ครับ
example นะหรือคุณต้องใช้ท่อของกสทถ้าคุณไปฝากไว้กับกสทของเราเนี่ยคุณจะใช้ท่อของใครก็ได้ไงเพราะว่าท่อทุกคนเข้ามา
ครับ ทุก provider
ถูกต้องมาอยู่ที่นี่
นะฮะ
นะครับนั่นเป็น example หนึ่งว่าเราเป็นเขาเรียกว่า neutral อ่ะ
ครับ
คือเราไม่มีพรรคไม่มีพวกนะครับเรามีแต่ service ลูกค้าลูกค้าต้องการอะไรหรือให้แฟร์นะคุณเอาท่อของคุณลากมาที่นี่เองเลยยังได้เลย เราไม่มีปัญหา
เพราะสุดท้ายแล้วเราเป็นแค่ Data Center เท่านั้นเอง
ถูกต้อง
ถ้าเกิดเรามาที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ เราสามารถจะเห็นได้โดยมาเจอที่บริเวณ Cyber Lounge นี่เป็นออฟฟิศใหญ่โตนะครับอยู่ในหัวมุมไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ว่าเป็นกึ่งกึ่ง
ใหญ่โตก็ได้ใหญ่โตก็ได้
ใหญ่โตก็ได้ เป็นกึ่งกึ่งกึ่งดูเหมือนเป็นคาเฟ่อยู่ติดกับ Business Center ของทาง
ใช่ แต่นี่คือสิ่งที่ดีของจอนว่า
ข้างล่างตรงข้าม Starbucks
เพียงคุณมาซื้อ member ของเราใช่ไหมครับ500 บาท
ครับ ครับ
นะคุณมาซื้อ member ของศูนย์สิริกิติ์เนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ที่มาใช้ Cyber Lounge ได้
ครับ
แทนที่คุณต้องมานั่งรถติดบนอโศกใช่ไหมคุณที่เคยนั่งรถติดบนสาทรคุณนั่งรถไฟฟ้ามาทำงานที่นี่ได้เลย Cyber Lounge มีออฟฟิศให้คุณทำงาน มี Wi-Fi ให้คุณใช้ฟรี มีอาหารให้คุณกิน มีที่จอดรถให้ นี่เป็น service ที่ทางศูนย์สิริกิติ์อยาก offer ให้กับเพื่อนบ้านในกรุงเทพ
ครับ
นะครับ เพียง 500 บาทคุณจะได้ 10 คนนี้หมดเลย
อือฮึ
By the way Wi-Fi นี่ฟรีทั้งปีเลยนะ 500 บาทอะ
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
พิเศษให้จอห์น
ว่า
กับคนที่ดูรายการนี้
โอเค
ถ้ามาซื้อบัตรในงาน Commart แต่ต้องอ้างชื่อพี่จอนนะ ต้องอ้างชื่อพี่จอน
แล้วถ้า มาแล้วทำไงต่อ
ถ้ามาซื้อในงาน4 วันนี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ใช่ 500 บาทแล้วได้ Wi-Fi ฟรีปีหนึ่งนะ ให้
นะครับ
Wi-Fi ฟรี 2 ปีเลย
เฮ้ย
จริงๆ for you
for because of me
all of you แต่ต้องเอ่ยชื่อพี่จอนนะ
โอเค
และต้องบอกอายุพี่จอนเท่าไหร่ด้วย
โอเคเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดภาพประมาณสัก1 นาที ให้ตากล้องผมถอยไปนิดหนึ่งเซอร์ไพรส์เขารออยู่ตรงนั้นนะ ถามว่าไอ้เจ้า NCC Privilege Card เนี่ย ที่นอกจากจะมีเรื่องราวอื่น ๆ ที่ทาง NCC ทำในเรื่องของ Data Center แล้วนะครับ ความสะดวกสบายที่เราจะได้และ value added ที่ทางบริษัท NCC Privilege Card เนี่ยก็เตรียมมาให้เรานั้นมีมากขนาดไหนพร้อมทั้งอีก 2 ปีที่ทอมได้มอบให้เมื่อกี้เนี่ยใน
เคลียร์บอกอาจารย์ ซ้อมไป
4 วันนี้เนี่ย
เพียง 500 บาท คุณจะมีที่ทำงานใหม่
ว้าว ตอนนี้มาอยู่กับเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ พี่จอนกับคุณทอมได้บอกไว้แล้วนะคะ ถึงสิทธิประโยชน์ของบัตร NCC Privilege Card นะคะ ที่เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยสมัคร 500 บาท จะได้ Wi-Fi ฟรีเล่นฟรีนะคะ 1 ปีค่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าคนที่สมัครนะคะ ภายใน 4 วันนี้นะคะ ภายในงาน Commart Thailand แบบนี้เนี่ย แล้วบอกชื่อพี่จอนนะคะ จะได้ Wi-Fi เพิ่มเป็น 2 ปีค่ะ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เลย เกิดกันแบบสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มาสอบถามนะคะกับผู้บริหารนะคะหรือว่าพี่ๆที่เขาอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะที่เขาจะมาบอกเล่ารายละเอียดค่ะ ว่าบัตรตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างไรสมัครอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อย่างละเอียดอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้อยู่กับคุณสบู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เมื่อกี้นี่ฟังโปรโมชั่นแบบสดๆร้อนๆไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ตกใจตาโตเลยทีเดียว
<laughs>
กับบัตร NCC Card จริงๆแล้วเนี่ย เอาแบบละเอียดเลยจริงๆ มันคือบัตรอะไรคะ
ค่ะ เป็นบัตรสมาชิกของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ เราจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 1 มีนาคมนี้เองค่ะ
เรียกว่าเป็นบัตรที่จัดขึ้นเพราะว่าครบรอบ 20 ปี
ใช่ค่ะ เป็นการตอบแทนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้ค่ะ
เห็นบอกว่าบัตรตัวนี้เนี่ยสมัครไปแล้วเนี่ยมีสิทธิประโยชน์กว่า 100,000 บาทเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยได้คัดสรรร้านค้าพันธมิตรนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นในเครือโรงแรมร้านอาหาร แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ กว่า100ร้านค้าเพื่อมอบสิทธิพิเศษสุดๆให้กับลูกค้าสมาชิกค่ะ
โอ้โห แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการสมัครอย่างไรบ้างคะ
ก็เพียงแต่เข้ามาที่ Cyber Lounge แห่งนี้นะคะ แล้วก็มากรอกใบสมัคร
ค่ะ
เพียงราคา 499 บาทนะคะ สิทธิประโยชน์ทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นของคุณทันทีเลยค่ะ
แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนี่คือเมื่อกี้คุณทอมบอกไปแล้ว
ค่ะ
ว่าถ้าสมัครภายในงาน Commart นี้ 4 วัน
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ 22 ไปถึงวันที่ 25 นะคะ จะได้ Wi-Fi เพิ่ม
เพิ่ม 1 ปีเป็น
จาก 1 ปีเป็น 2 ปีแต่ว่าต้องบอกว่ามาจากพี่จอนด้วย
2 ปีใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องกระซิบว่ามาจากคุณจรเท่านั้นนะคะ
อันนี้คือได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เราให้ทันที 2 ปีเลยค่ะ
โอ้โห แล้วนอกจากนี้สิทธิประโยชน์อย่างคร่าวๆที่เราจะได้รับไปภายในงาน Commart นี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ในวันอาทิตย์ที่ 25 นี้นะคะสำหรับท่านที่มาสมัครในงาน Commart แห่งนี้นะคะ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ เราจะจับวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ว้า ว ให้ iPad ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมัครภายในงาน Commart ในครั้งนี้ใช่ไหมคะจับวันอาทิตย์ประมาณช่วงกี่โมงเอ่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ 18:30 น.ค่ะ
6:30นั่นเองเย็นวันอาทิตย์นะคะจะแจกเป็น
ใช่ค่ะ
iPad 16 กิก 1 ตัวเลยทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะจากในส่วนของ NCC Privilege Card
ใช่ค่ะและที่พิเศษสุดๆนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เราจะมีที่จอดรถสำหรับสมาชิกผู้ถือบัตรอีกด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามีที่จอดรถให้แต่ว่าเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการสมัครแหมหลาย ๆ คนทราบแล้วว่ามันได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างเยอะแยะขนาดนี้ตาโตแล้วค่ะ อยากจะสมัครทำยังไงบ้าง
เพียงแต่คุณมาที่ Cyber Lounge แห่งนี้นะคะ มากรอกใบสมัครนะคะ ภายในเวลา 5 นาทีคุณได้รับสิทธิพิเศษทั้งหมดที่เรากล่าวถึงนี้ทันทีเลยค่ะ
แล้วสถานที่ ตรงเรานี่คือ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย
Cyber Lounge นี่จะอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ
เรียกว่าชั้นใต้ชั้นดินชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ชั้ นหนึ่งค่ะ
ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆกับ Starbucks นั่นเอง
ใช่ค่ะใกล้ Starbucks ค่ะ
ลงมาถึงก็มาสมัครได้เลยนะคะ มีวิธีการสมัครอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เดินเข้ามาปุ๊บต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็เดินเข้ามาปุ๊บมากรอกรายละเอียดในข้อมูลแบบสอบถาม แล้วก็เราจะ create ให้เป็น member เลยค่ะ
โอ้โห นี่เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณอยากจะมาหาเขาเรียกว่ามีที่ทำงานใหม่ๆ
จ้ะ
ไม่ต้องพึ่งรถติด ไม่ต้องพึ่งน้ำท่วมที่ไหนเลย ก็สามารถที่จะมาทำงานง่าย ๆ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญถ้าบอกว่ามาพร้อมๆกับมากับจากพี่จอนเนี่ย
ใช่ค่ะ จะได้ Wi-Fi
Wi-Fi เพิ่มจาก 1 ปีเป็น
2 ปี
2 ปีด้วยนะคะ โอ้โห นี่เรียกได้ว่าเป็นบัตรที่มีสิทธิประโยชน์สุดคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ รวมไปถึงมีสิทธิประโยชน์จาก partner ที่เป็นพันธมิตรนะคะ กับบัตรตัวนี้กว่า 100,000 บาทรอคุณอยู่ด้วย สมัครเริ่มต้นเพียงแค่ 499 บาท
ใช่ค่ะ 499 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห คุ้มสุด ๆ เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ นี่คือสิ่งดี ๆ ที่เรามอบให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอสิ่งดีๆโปรโมชั่นใหม่ๆในช่วงหน้าค่ะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Commart Summer Sale 2012 เปิดดินแดนแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัยกับหลากหลายกิจกรรมโดนใจ มาร่วมช็อปไปยิ้มไปกับสินค้าไอทีราคาพิเศษ และเมื่อช็อปครบทุก 3,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรถนิสสันมาร์ช iPhone 4S และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ ช็อปสำราญแลนด์แดนไอที Commart Summer Sale 2012 22-25 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดย ARIP